สวัสดีนะครับเพื่อนๆนี่เป็นคลิปพิเศษในหัวข้อราศีไหนจะมีโชคและไปเอาเลขที่ไหนดีในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 ถามว่ารอบนี้นะครับซอต้องบอกอย่างนี้นิดนึงว่าจริงๆซอให้แค่2ราศีนะ ซอให้แค่2ราศีนะครับก็อีก3ราศีเนี่ยก็ถือว่ามีความโดดเด่นไม่ได้น้อยนะแต่ก็จริงๆใจซอน่ะซอชอบอยู่แค่2ราศี2ราศีที่ชอบก็คือราศีพฤษภและราศีตุล เตะเข้าโกตัวเองอีกแล้วนะครับกับราศีตุล อีก3ราศีคือราศีเมษราศีเมถุนและราศีพิจิกนะครับยังอยู่ในทิศทางเดิมๆของดวงดาวนะฉะนั้นในตรงส่วนของ5ราศีนี้มีความโดดเด่นไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน แล้วมาดูกันนะครับว่าแต่ละราศีจะเอาเลขที่ไหนดี ส่วนราศีเมษนะครับยังคงอยู่ในเรื่องของคู่ครองนะครับยังอยู่ในเรื่องของคู่ครอง ราศีพฤษภเนี่ยมันจริงๆมันได้ในเรื่องของคู่ครองด้วยนะแต่ซอให้น้ำหนักไปในเรื่องของคนป่วย นะครับส่วนราศีเมถุนนะครับก็เอาจากรถจากบ้านและหลายๆคนนะครับอยากจะมองไปในเรื่องของเซนส์มองไปในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ไม่ว่ากัน ราศีกรกฎนะครับเอาจากเพศตรงข้ามหรือจากคู่ครองเนาะราศีสิงห์นะครับเอาจากที่ทำงานแล้วก็เอาจากบุตรหลานนะก็จริงๆชอบทั้งสองอย่างนะแล้วแต่จะเลือกนะครับส่วนใครที่ ยังไม่มีบุตรนะครับก็อาจจะปวดหัวหน่อยนะครับ ราศีกันนะครับก็เอาจากบุตรหลานนะฮะซึ่งไอ้บุตรหลานนี่ถ้าใครไม่มีนะก็อาจจะเอาโชคจากเด็กเล็กโดยทั่วไปก็ได้นะครับนะ ส่วนราศีตุลนะครับเอาจากคนป่วยนะครับแต่จริงๆแล้วราศีตุลเนี่ยก็เอาจากเพศตรงข้ามได้ด้วย ราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกเนี่ยเอาจากคู่ครองเอาจากเพศตรงข้าม ราศีธนูนะครับเอาจากรถจากบ้านนะครับแล้วก็มันจะมีกลิ่นไอของ sixth sense นะครับมันมีกลิ่นไอของ ลางสังหรณ์นะหรือหลายๆคนนะครับอาจจะฝันดีก็เป็นไปได้ ราศีมังกรนะครับเอาจากบุตรหลาน ราศี กุมนะครับเอาจากลูกจากหลาน ราศีมีนเอาจากที่ทำงาน สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบคลิปของซอและอยากจะสนับสนุนช่องของซอนะครับก็สามารถดูด้านล่างได้นะครับมี QR code นะครับก็สามารถสแกนและก็สนับสนุนช่องซอได้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับตัวซอและก็ทีมงาน คนวันไหนจะมีโชคและไปเอาเลขที่ไหนดีในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 67 ซอต้องบอกอย่างนี้นิดนึงว่าจริงๆแล้วรอบนี้ค่อนข้างชอบอยู่หลายวัน แต่ซอก็เลือกมาแล้วล่ะนะครับว่าต้องเอาให้มันเด่นๆนะครับก็เลือกคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันพุธ และก็คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ3วันนี้ถือว่ามีความเข้มข้นนะครับไม่ได้น้อยหน้ากัน แต่ถ้าถามใจซ้อนะฮะชอบมากถึงชอบมากที่สุดวันพุธครับ วันพุธเลยนะถ้าถามว่าชอบมากถึงมากที่สุดนะ อ่ะไปดูนะครับก็แต่ละวันจะเอาเลขที่ไหนดี คนวันอาทิตย์นะครับเอาจากที่ทำงานซึ่งคนที่ทำงานนะครับซ้อเคยบอกแล้วหลายครั้งใครที่เป็น แม่ค้าแม่ขายหรือขายรถเข็นนะครับก็เอาตลาดที่คุณขายนะครับหรือทำเลที่คุณขายมาซื้อได้ หรือใครบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ทำงานฉันอยู่บ้านนะฉันเป็นแม่บ้านนะครับหรือฉันตกงานอยู่นะครับก็อาจจะหนักอกหนักใจหน่อยตรงนี้ คนวันจันทร์นะครับเอาจากคู่ครองหรือเพศตรงข้าม นะครับ
คนวันอังคารนะครับก็เอาจากเพศตรงข้าม นะถ้าท่านใดที่มีคู่ครองมีแฟนนะครับ เลขเด็ดเลขดังอาจจะซื้อที่เกี่ยวข้องกับเขาก็ได้นะครับส่วนเพศที่3เพศที่4ก็เอาจากแฟนนั่นแหละนะครับส่วนใครที่ไม่มีแฟนนะครับใครที่บอกว่าโสดใครที่บอกว่าไม่นะครับก็เอาจากเพศตรงข้ามเป็นหลัก
คนวันพุธนะครับเอาจากบุตรหลานนะคนวันพุธเอาจากบุตรหลานซึ่งจริงๆแล้ว คนวันพุธเนี่ยเอาได้เยอะนะแต่ซอขอเน้นตรงเรื่องของบุตรหลาน คนวันพฤหัส เอาจากรถจากบ้านแล้วมันจะมีกลิ่นไอของเซนส์นิดนึงนะครับเซนส์หรือความฝันนะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส ซึ่งจริงๆนะไอเซนส์เนี่ยมันจะไปรวมถึงคนที่เกิดวันอังคารด้วยนะฮะเซนส์แอบจะแรงนิดนึง คนที่เกิดวันศุกร์นะครับเอาจากคู่ครองหรือเพศตรงข้าม คนที่เกิดวันเสาร์นะครับเอาจากบุตรหลานขอให้โชคดี